สวัสดีครับพบกับ fifamobile TH อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวนี้นั่นเองฮะจริงๆเราก็รีวิวไปรอบนึงแล้วนะครับอาจจะไม่สมใจนะอาจจะแบบไม่เฉพาะตัวนะครับก็ รอบนี้จะมารีวิวอีกรอบหนึ่งนั่นก็คือมาเชลไซยี่นั่นเองครับ skill boost ในเรื่องของความแข็งแกร่งนั่นเองนะฮะ จากไอคอนโอลิมปิกมักเซยครับค่าพลังงาน9เต็ม10นะครับ skill move 2ดาวแล้วก็ราคาอยู่ช่วงประมาณ 50-60 ประมาณนี้นั่นเองครับ 50-60 ล้านประมาณนี้นะความเร็วดีนะครับ 95 94 ครับ การส่งบอล 90 ได้อยู่นะครับ 96 93 ครับ มาดู stat ในเรื่องของเกมรับบ้างครับ ในเรื่องของการประกบนะครับ อยู่ที่ 108 ครับ tackle นะครับ อยู่ที่ 105 แล้วก็การสไลด์บอลอยู่ที่ 107 นั่นเองครับ ลูกกลางอากาศอยู่ที่ 103 ครับ การโหม่งนะครับ การกระโดดอยู่ที่ 97 ค่าความแข็งแกร่งครับ อยู่ที่ 105 ครับ ค่าความก้าวร้าวอยู่ที่ 104 นั่นเองนะครับ สูง 185 เซนติเมตรครับ ก็ถือว่าไม่ได้เป็นกองหลังที่สูงมากนะครับ แต่ว่าก็ลองดูนะฮะ ลองดูเอามาใช้งานก่อนแล้วกันครับ เกมรุกกลางๆ เกมรับค่อนข้างที่จะแน่นครับ พลังแฝงมี 2 อย่างก็คือความเป็นผู้นำแล้วก็ลูกโหม่งทรงพลังนั่นเองครับ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนจากสายฟรีนะครับผมเป็นสายสนับสนุนเกมนะครับผมพี่ป๊อปมีร้านแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองครับมีบริการเติม fifamobile เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมรับเติมทุกแพ็คทุกราคาในเกมนะครับผมราคาถูกเกม 10-20% นั่นเองครับผมสะดวกปลอดภัยใช้เวลาเติม 5-15 นาทีเท่านั้นครับและทุกการเติมมีใบเสร็จไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอนและที่สำคัญครับเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะครับผมลิงก์เพจร้านพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถไปช็อปกันได้เลยนะครับ ลูกนี้ครับเป็นการ cross บอลครับ ก็ Desailly ยังไม่ได้บอลครับ ลูก2นี่ครับเบียดกับชากิเนี่ยไม่ผ่านครับ ลูก3ครับอันนี้ขึ้นโหม่ง แบบเพียวๆครับไม่มีใครประกบครับก็เป็นประตูไปครับมาดูเกมรับกันบ้างครับ จังหวะนี้ครับก็ไม่ได้เข้าพวดนะครับ Desailly นะครับ มีตัวมาก็ลงมา marking นะครับนี่ครับจะเห็นว่า ผู้เล่นอีกฝั่งหนึ่งครับนี่ครับเขา marking ดีครับ จังหวะนี้ เข้าซ้อนครับ นี่ครับจะเห็นว่าวิสเซน ขยับนะครับเราก็ขยับตามนะครับ นี่รายการ นะครับ ให้รายการเป็นคนไล่กวดนะครับแล้วก็ให้ Desailly นะครับเป็นคนคุมโซนไว้ อันนี้หลุดนะครับหลุด ก็เลยจะต้องมา ช่วยซานติครับในตำแหน่งนั้น จังหวะนี้ครับเป็นการแบบ ประกบเนาะแต่ว่ามันบอลมันกระดอนไปโดนขาผู้เล่นอีกฝั่งครับ ก็เลยเสียบอลไปนะครับ ครับ มาโกลอย นะ ก็ปิดมุมไว้นะครับเมื่อกี้คุมโซนไว้ไม่ให้แบบยิงง่ายนะครับ ขยับไปขยับมาปิดตำแหน่งนะครับปิดมุม อันนี้ มันจะด้วน1-1แต่ไม่ พอเขาไม่แบบหักมาลูกนี้ครับเป็นการบังมุมมา ทำให้ยิง ชนตัวนะครับ ปั่นไม่เข้า นี่ครับ ก็คุม ประกบผู้เล่นดีนะครับนี่ครับ เนี่ยอองลีก็แทบจะ เนี่ยครับ ไม่มีโอกาสที่จะได้ยิงนะครับทั้งที่อองลีแบบมีโอกาสเยอะมากนะเกมนี้ ก็ประมาณนี้ เกมนี้ครับนี่ UCBO ครับ เนี่ยมีรายการครับเข้ามา เก็บบอลไว้ มาดู full time กันดีกว่าครับลิเวอร์พูลเจอหมูครับ หมูซ่าครับ มาด้วยแผน 4-1-4-1 นั่นเองครับ หัวหอกคือ UCBO ครับ ส่วนทีมลิเวอร์พูลมาด้วยแผน 4-3-3 Holding ครับหัวหอกก็คือเฟอร์นันโด ตอเรสนั่นเองครับ เริ่มเกมครับหมูซ่าเป็นฝ่ายเขี่ยบอลก่อนครับเดอะบอยครับ เดอะบอย ไหลเข้ากลางมาที่แฟรงค์ไรการ์ดครับ ออกไปทางซ้ายให้ที่แซนโดอ้าว เจอดักไว้ได้ครับ ตอเรส ล็อกมาแล้วก็ยิงครับ ลูกนี้ยิงเข้าไปมุมเสาแรกนะ มุมมันแคบไปนะครับ เปิดบอลมาที่ซาวิก หม่งไม่ถนัดฮะเป็นลูก corner ลูกที่2ครับ เข้ากลางมาเหมือนเดิม Desailly มาโอ้หม่งไม่ได้ครับ ซาเนติลูกนี้เปิดไปถึงไหมไม่ถึงครับ แล้วก็ยังไงฮะอ๋อเป็นลูกฟาวนั่นเองนะฮะ เดอะบอยครับเปิดเข้ามาที่ตรงกลางครับนะครับนี่ครับก็เป็นประตู ไปนั่นเองนะฮะ ลูกนี้ Desailly ครับสอดเข้ามาหม่งนะครับไม่มีตัวประกบนะ ก็ทำประตูไปนะครับ นะครับเนี่ยไม่มี ฉีกตัวประกบออกมาครับก็เป็นประตูนั่นเองครับ ลิเวอร์พูลขึ้นนำในนาทีที่14นั่นเองครับ สันติ มาที่เดอะบอย ตอนนี้ก็รอวันนี้นะครับคิดว่านะ น่าจะมีนักเตะนะครับเข้ามาสัก ให้เราเลือกนะในเรื่องของ TOTS Community นะครับ น่าจะมีออกมาแหลมๆบ้างนะครับ พยายามดูรูปหลุดรูปลีกอะไรประมาณนี้ครับก็ ยังไม่มีความแบบ ยังไม่ชัวร์ 100% นะฮะก็เลยไม่กล้าเอามาลงนะฮะ โอ้โห ใครเนี่ยผู้รักษาประตูโคตรเซฟเลย ยิงจะจ่อไม่เข้าครับ ซาวิกขอมงหนึ่งที ก็ยังไม่ได้ครับ เป็นลูกออกด้านหลังไปครับ นี่เป็นลูกเปิดจากคาซิยาสครับอ๋อเป็นคาซิยาสเฮ้ย เซฟนะเมื่อกี้นี้นะตอนเลสยิงแบบ จ่อๆไม่เข้าครับ ราคาก็อยู่ช่วงประมาณนี้ครับ7 ล้าน <laughs> 70 ล้านขายไม่ออก ประมาณ7 ล้านเนี่ยไม่กล้าขายเลยฮะเอาไปอย่างนี้แหละ ขายไม่ลงตัว96ครับ ราคาไม่ถึง10 ล้านโอ้ลูกนี้โอ้ ปั่นเลยนะครับแต่ปั่นเบาไปหน่อยครับชไมเคิลเปิดบอลมา ตรงกลางสนามถึงด้วย ถึงครับ ซาวิก ไหลมาที่เดอะบอยครับ เดอะบอยเลนเช็คหนึ่งทีแล้วก็ยิงครับลูกนี้เป็นการตวัดยิงนะฮะ เพื่อความชัวร์ครับ ก็นำไป2-0นั่นเองนะครับลูกนี้ โอ้ ใครซาวิกเหรอ ล้มเลย ก็เนี่ยครับยิงเนื้อๆครับ ชวายสไตเกอร์ครับ ที่เดอะบอยสาเนติ ราฟินยาก็ราคาก็ลงมาเรื่อยๆอยู่ครับอยู่ที่4 ล้านนะ น่าสนใจอยู่เหมือนกันฮะ แต่ก็ เราคิดการใหญ่ฮะเราอยากจะได้มันดินี่ครับรอสอยอยู่แต่ ราคาก็ไม่เป็นใจให้เลยนะฮะ เป็นลูกทุ่มครับ เซนโดรทุ่มมาที่ซอนครับ แฟรงค์ไรกะชวายสไตเกอร์ลาฟินยา เข้ามาตรงกลางครับชวานี่เดอะบอยมาทางซ้ายอ้าว ตรงนี้ครับ ซานิติครับ บังไม่ดีแต่ว่ามันก็มีมุมให้ยิงยากขึ้นนะ ถ้าเราแบบ สายดักบอลนะครับสายปั่นอ่ะ เราก็บังมุมไว้นะครับบางทีเราก็ บล็อกไม่ได้หรอกนะแต่ก็อย่างน้อยๆก็แบบ ทำให้มุมในการยิงมันยากขึ้นนะครับนะ ก็การเล่นกองหลังนะครับ การควบคุมกองหลังเนี่ยก็คือพยายามคุมโซนไว้นะอย่าไปเข้าพวดนะครับเข้าพวดปุ๊บนี่คือมันหลุดตำแหน่งเลยนะฮะ มันจะไปกันใหญ่นะครับดังนั้นเนี่ยคุมโซนดักบอลไว้นะครับ อย่าไปแบบเข้าบอลพรวดพลาดนะครับ ก็ดูในเกมรับของพี่สังเกตดีๆนะครับพี่ก็ไม่ค่อยเสียบอลนะเอาง่ายๆว่าเสียประตูน้อยมากนะครับอ้าวครับฟิโก้ก็ยิงเข้าไปเป็น3-0ครับนาทีที่70นั่นเองนะฮะ ตรงนี้เป็นการไหลมาที่เดอะบอยครับมีจังหวะนะครับเราก็ปั่นเข้าไปนั่นเองนะฮะ แล้วก็ หลุดออกไปนั่นเองครับ เกมนี้นะครับขอสารภาพเลยนะครับว่าเรากดพลาดไปนิดนึงฮะเราไปกดลงแรงนะฮะ ปกติก็ จะรีวิวตัวก็จะแบบเล่น unrank นะครับ แต่รอบนี้นะครับกดพลาดไปก็ พลาดก็ไม่เป็นไรเพราะว่ายังเราใช้ตัวหลักไง ตัวหลักไม่กลัวนะครับใครมาก็ไม่ได้กลัวนะครับ ล้านเอ็ดล้านสองมาเลยครับ คิดว่าฝีมือเราก็ไม่ได้ ก็พอตัวอยู่นะฮะ อ้าว <laughs> โอริกิอุสมาแล้วนะครับ เบอร์อะไรอะ โอริกี้อยู่ไหนอะเมื่อกี้ ว่าจะเปลี่ยนตัวเขาเปลี่ยนตัวโอริกี้เข้ามาก่อนครับ คานเซโลมาที่ ซอน ชวายนี่ครับ เดบรอย อ้าวยูเซบิโอพลาดไปนิดนึง ไหลมาที่ฟิโก้ครับ จะขอปั่นอีกสักหนึ่งทีจะได้ไหมโอ้โหติดชว จิตชากิเนียครับ ยูเซบิโอ อ้าวแล้วก็ฟาครับ ลูกนี้ นะครับ Desailly ก็เข้าไปเป็น แถว2ให้นะครับเมื่อกี้นี้ครับ เข้าไปดักไว้ มีโอริกิอุ่นใจกว่านะครับเมื่อคืนนี้ก็ดูบอลจนแบบ รุ่งเช้าเลยนะฮะ มันมากเลยนะ บอลยูฟ่าเมื่อคืนนี้นะครับ พลิกกลับมาชนะได้เฉยครับลิเวอร์พูล โอ้โห อึ้งเหมือนกันนะตกใจเหมือนกันนะฮะว่าเอ้ย ครึ่งแรกโดนไป 2-0 แล้วแบบบอลแบบเละเทะมากเลยนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ แต่ปรากฏว่าครึ่งหลังนี่คนละเรื่องเลยนะแบบ โอ้โหกลับมาพลิกชนะเฉยนะฮะ อ่ะโอเคเกมที่2ครับก็เจอ ไมโครซานครับไมโครซาน อ่ะ เล่นสนาม เล่นกลางวันหน่อยมันจะได้ดูแบบภาพชัดๆนะครับ นี่ชอบสนามแบบนี้ครับมันแบบ สบายตาดีครับเล่นสนามตอนกลางวันฮะกลางคืนมันมืดไปนะครับ โคลอยเชฟเชนโก้ครับ วิสเซล เนี่ยชอบวิสเซลมากเลยครับนี่ถ้าไม่มีไรการ์ดนะนี่ ก็จะใช้วิสเซลนี่แหละครับ เพราะตัวสูงนะมี skill move 4ดาวอีกต่างหากนะฮะเป็นตัวที่ถูกอ่ะ คุ้มราคา2 ล้านเองครับ รายการ overall 94 ใช่ไหมวิสเซน93 ครับห่างแค่1 overall มาครับลูกนี้ขอยิงก่อนอ้าวนะครับ นาทีที่ 13 ครับเฟอร์นันโด ตอเรสนะครับ ยิงให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำไป1-0ครับนี่ลูกคอสมาจาก ฟิโก้ครับ เข้าซ้ายด้วยนะเข้าซ้ายด้วย แล้วมุมแคบอีกต่างหาก วิสเซล เดวี่ ฮาคิมิฮะ ติดญี่ปุ่น เขาต่อบอลดีนะ แต่ว่าทำไมมันกระตุกกระตุกนี้เนี่ย กระตุกเกินไปหรือเปล่าอ้าวลูกนี้ ต่อบอลไม่ดีครับส่งบอลพลาดครับเป็นจังหวะที่ เราโต้กลับเลยครับชิปมาให้ที่ตอเรสครับลูกนี้จับหนึ่งทีแล้วก็ปั่นโค้งๆไปเลยครับเอาละครับลิเวอร์พูลขึ้นนำ2-0ครับจากจังหวะเดิมนะครับฟิโก้ครับชิปมาที่ตอเรสครับแล้วก็ยิงเข้าไปนั่นเองครับ คลาสสิกมากลูกนี้ นะครับ พรุ่งนี้ครับก็จะมี stream เหมือนเดิมนะครับวันพฤหัสนะครับก็ตั้งแต่6โมงถึง2ทุ่มนะครับสามารถที่จะมาเจอกันได้นะครับ ก็น่าจะเป็นเขาเรียกว่าเล่นกับผู้ชมทางบ้าน อาจจะเป็น EP สุดท้ายก็ได้นะแล้วเราก็ EP หน้าเราจะไปทำแนวสายไต่แรงดีกว่านะ เดี๋ยวเราจะมาตั้งเป้าหมายกันว่าที่ไต่แรงที่1ล้าน1ล้าน2อะไรประมาณนี้นะครับน่าจะล้าน2แหละนะ ล้าน2กันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะมีเล่นกับทางบ้าน เล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้นะครับ นะ เปลี่ยนคอนเทนต์บ้างนะ เล่นกับน้องๆทางบ้านก็สนุกดีนะครับ แต่บางที หลายคนไม่ได้เล่นเนาะเขาก็แบบ เสียดาย <laughs> โอ้โห เดอะบอยครับกำลังจะแบบ หมุนตัวยิงนะฮะ อ๋อ กุลิต แข็งเกินกุลิต อีก2วันนะครับอ๋อ TOCS มาครับกิจเป็นกิจ ใหญ่นะครับอีกกิจหนึ่งนะฮะที่ชื่นชอบมากนะครับเล่นมาแล้วสองภาคเนาะ เป็นอะไรที่ดีทั้ง2ภาคเลยนะครับคิดว่าภาคนี้ก็น่าจะดีเช่นกันนะฮะหวังว่านักเตะ ที่มานะครับก็ เป็นนักเตะที่เราชอบแล้วกันนะ ขอให้เป็นนักเตะที่เราแบบถูกใจเนาะ skill move 4ดาวนักเตะถูกใจนะครับ เท้า5คู่อะไรเงี้ยนะครับ เนี่ย รับรองว่าได้เงินพี่แน่นอนฮะ EA ชอบนักเตะประมาณนี้ฮะ ไซยี่ ครับ ก็มีเกมรับบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับเนี่ยเขาบอกว่าเกมรับที่ดีที่สุดคือเกมรุกนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราควรจะรุกให้น่ามากที่สุดนะครับ เพื่อที่เราจะได้เล่นเกมรับให้น้อยเขาบอกอย่างนี้นะครับ ก็เนี่ยครับสไตล์พี่ก็แบบ ดันขึ้นไปหน้าเรื่อยๆครับไม่มีถ่วงแน่นอนฮะ อาจจะมีแบบส่งบอล ให้หลังบ้างแต่ว่ามันเพื่อเป็นชิ่งไง ส่งชิ่งทำชิ่งอะไรประมาณนี้แต่ก็ไม่ได้แบบ ดูแบบถ่วงอะไรมากมาย อ่ะเดวี่ครับซานิติ ยังได้บอลอยู่ครับ นาทีที่69ครับ ทุ่มมาที่ลูเบนดิอาสครับ ซาวิกคันเซโลครับ นะครับก็เนี่ยครับก็คืนหลังบ้างนะแต่คือแบบมันไปไม่ได้ก็ต้องคืนหลังนิดนึงฮะ ส่งเข้ากลางครับ ตอเลส ไลกาด นี่ครับแล้วก็ทำชิ่งกันอีกโอ้โหซาวิก ไม่มีโอกาสยิงต่อเลยครับ นะครับยูเซบิโอครับ จังหวะนี้ไหลมาที่เชฟชินโก้ครับ ไหลมาที่ยูเซอ้าวเด Desailly ครับ โอ้โหเอาละครับลูกนี้ครับผิดพลาดนิดเดียวนะครับนี่ลูกนี้ไหลมาครับ Desailly นะครับเข้าพวดอยู่นะไม่ใช่เข้าพวดสิก็เข้าแบบ ดวลกันนี่แหละฮะแต่ว่าบอลมันแบบไปฉลับโดนขายูเซเนาะก็เลยแบบ โดนไปนะฮะ 3-1 ครับ <laughs> เราเปลี่ยนนะครับซาคาเรียมาเล่นขวาครับ จังหวะที่เปลี่ยนก็เสียบอลทันทีเลยนะ <laughs> อึ๊บอ้าวซาเนติครับแท็กไม่ติดครับ ร้อย ชไมเคิลบินนะครับ ไม่ตรงกรอบนะครับเมื่อกี้ Desailly ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับก็เกมรับก็ถือว่าดุดันดีนะครับหม่งได้ทำประตูได้นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ครับเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับสวัสดีครับ